สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ๋าที่เห็นน้ำอยู่ในหม้อนี้เอ๊ะเพื่อนๆคิดแล้วว่าอาต้อยจะทำอะไรเนาะวันนี้อาต้อยจะทำยาหม่องจ้ะจะผสมยาหม่องอาต้อยก็ตั้งน้ำไปก่อนเนาะอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีโถแก้วหรือจะเป็นภาชนะอะไรก็ได้จากที่ป้องกันความร้อนอันนี้อาต้อยก็ไปล้างแล้วก็ลวกน้ำร้อนฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วจ้ะ แล้วที่ต้องเตรียมเลยสำคัญที่สุดคือกระปุกที่เราใส่นี่จ้ะ อันนี้อาต้อยก็ล้างแล้วก็ฆ่าเชื้อเรียบร้อยแล้วเหมือนกันจ้ะแล้วเดี๋ยวไปดูว่าอาต้อยจะมีส่วนผสมอะไรมั่งจ้ะเดี๋ยวเราจะมาผสมกันจ้ะอาต้อยก็จะมีน้ำมันหญ้าเอ็นยืดอันนี้อาต้อยเคี่ยวไว้ตั้งแต่ห้าปีที่แล้วแล้วจ้ะปีพศสองพันสิบเจ็ดจ้ะ ยิ่งเก็บไว้นานยิ่งดีจ้ะ สำหรับขวดนี้ก็จะเป็นน้ำมันที่อาต้อยสกัดได้มาจาก ใบของหญ้าเอ็นยืดหลังจากที่เราทอดเขาจนกรอบแล้วจ้ะเพราะมันจะดูดน้ำมันไว้นั้นเยอะอาต้อยก็เสียดายเนาะเอามาใช้เครื่องปั่นแล้วก็ใช้ผ้าขาวบางกรองบีบน้ำมันเขาออกมาจ้ะ สีเขาสวยจ้ะอาต้อยก็จะใช้ผสมไปด้วยอันนี้อาจจะอาต้อยจะเรียกว่าหัวเชื้อเลยจ้ะ ก็จะมีวัสลีนจ้ะวันนี้อาต้อยจะผสมให้ได้ประมาณครึ่งลิตรจ้ะเพราะยาหม่องเนี่ยอาต้อยแนะนำอย่าทำทีละเยอะจ้ะเพราะว่าถ้าทำทีละเยอะเราอาจจะใช้ไม่ทันจ้ะคืออายุการใช้งานของเขาอาต้อยกะไว้เลยว่าหนึ่งประมาณหนึ่งปี กำลังดีจ้ะเพราะเกินกว่านั้นอาต้อยคิดว่า กลิ่นกลิ่นเขาคงที่อยู่จ้ะแต่สีเขาจะเริ่มจืดเพราะเราไม่มีสารกันบูดหรือสารกันเสียใส่ไปด้วย เราจะผสมเฉพาะช่วงที่เราจะใช้จ้ะ เดี๋ยวเราจะมาชั่งกันเลยจ้ะ อาต้อยก็จะใช้วัสลีน ประมาณสามร้อยกรัมจ้ะเพราะว่าจะต้องเยอะกว่าน้ำมันหญ้าเอ็นยืดนิดนึงเพราะเขาจะได้มีความแข็งตัวมากกว่าถ้าเพื่อนจำได้ที่พายคนอันนี้อาต้อยใช้ตั้งแต่อาต้อยทำคลิปยาหม่องหญ้าเอ็นยืดครั้งแรกเลยจ้ะมีแฟนคลับน้องคนนึงเขาทักมาว่าอุ้ย ไม้พายไหม ไม้พายมันละลายจ้ะ อาต้อยไม่แนะนำให้เอาใส่กระปุกพลาสติกจะเวลาเราทำยาหม่องเสร็จแล้วเนาะเพราะว่าพลาสติกนี้ก็จะมีสารชนิดหนึ่งเหมือนกันจะอยู่ข้างในเนาะอาต้อยแนะนำไม่ใช้ขวดโหลเป็นแก้วจ้ะ เพราะวัสลีนกระปุกนี้นี่จ้ะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้ามิลลิลิตรเนาะ สองขีดครึ่งจ้ะแต่ว่ามันติดอยู่ตรงนี้อาต้อยออกไม่หมดเดี๋ยวจะต้องค่อยๆใช้ช้อนขูดออกจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะมา เติมน้ำมันกันเลยจ้ะน้ำมันนี่อาต้อยก็จะใช้ประมาณสองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรเนาะ สองขีดครึ่งจ้ะ กดอีกทีนึง อันนี้อาต้อยจะใช้แบบเป็นสูตรเข้มข้นลงไปก่อนจ้ะ อาต้อยใช้ยี่สิบ ยี่สิบกรัม จะเกินหน่อยก็ไม่เป็นไรจ้ะ สองร้อยสามสิบกว่า ถ้าจะเติมเป็นสูตรเข้มข้นลงไปอีกนิดนึงจ้ะ โอเคจะได้แล้ว ต่อก็จะตั้งไว้บนหม้ออย่างนี้เลยจ้ะที่เราใส่น้ำ น้ำต้องใส่ให้ท่วมมาถึงตรง ก้นถาดที่เราจะใช้ตุ๋นหน่อยนึงจ้ะ เดี๋ยวต้อยก็จะปล่อยให้เขาละลายช้าๆจ้ะ เดี๋ยวเราไปชั่งเมนทอนกันจ้ะ โอ้อันนี้เป็นก้อนเบ้อเร่อเลยเพื่อนๆ แสดงว่ามันเจออากาศร้อนจ้ะเพื่อนๆ อีกนิดนึง เราจะใช้ โอ้ยแม่ห้าสิบกรัม กระโดดลงไปเลย กลัวไม่ได้ลง เยอะไปจ้ะ เอาขึ้นมานิดนึง เราอย่าเพิ่งไปใส่เมนทอนจ้ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งใส่ ขนาดใช้ไฟเบอร์กลาง เดี๋ยวลดลงเบาสุดแล้วจ้ะตอนนี้ เสียงน้ำก็เดือดเห็นไหม เพื่อนๆจ๋าอาต้อยก็เคี่ยวไล่ความชื้นออกไปประมาณสิบนาทีจ้ะ จะไม่มีฟองจ้ะ เราอย่าไปคนแรงจ้ะค่อยๆ ต้อยตุ๋นไว้ประมาณสิบนาทีแล้วจ้ะ เสร็จแล้วต้อยก็จะมาใส่ นี่เลยจ้ะ เมนทอนจ้ะ ใส่หมดเลยจ้ะ แล้วต้อยก็จะใส่น้ำมันยูคาลิปจ้ะหนึ่งช้อนชาจ้ะ เขาจะช่วยระบบทางเดินหายใจจะช่วยขยายปอด แต่ถ้าใครไม่ชอบก็ตัด ออกไปได้เลยจ้ะน้ำมันยูคาลิปนะถ้าใครที่แพ้หรือไม่ชอบตัดออกไปได้เลย เริ่มละลายแล้วจ้ะสรรพคุณเขาเยอะแยะเลยจ้ะเดี๋ยวท้ายคลิปอาต้อยจะอธิบายสรรพคุณเขาให้ท้ายคลิปเนาะ กระปุกนี้จะเป็นกระปุก ละรู้สึกว่าปริมาณเขาหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรจากกระปุกใหญ่ กระปุกเล็กนี่ห้าสิบมิลลิลิตรจ้ะเพื่อนๆ อืมเย็นมากเลยจ้ะถ้าใครที่ไม่ชอบเย็นขนาดนี้ก็คือให้ลดปริมาณเมนทอลหรือน้ำมันยูคาลิปลงได้จ้ะ เดี๋ยวเราจะตั้งทิ้งไว้จนกว่าเขาจะเย็นเราถึงจะมาปิดกระปุกจะให้เขาเย็นสนิทเลยจ้ะเพราะว่าถ้าเราปิดตอนนี้ ไอร้อนจะทำให้ตัวยาหม่องเราชื้นจ้ะแล้วอาจจะเป็นเชื้อราได้จ้ะแล้วเดี๋ยวพอเขาเย็นลงสีเขาก็จะอ่อนลงกันนิดนิดนึงจ้ะ ยาหม่องเราก็เย็นแล้วจ้ะเพื่อน เดี๋ยวต่อใช้ดูใกล้ สีสวยมากเลยจ้ะ ปิดฝาให้แน่นเลยจ้ะ เพราะถ้าเราปิดฝาตอนเขาร้อนหรือเขาอุ่นๆเขาจะเป็นไอน้ำจับที่ฝาแล้วก็ความชื้นจะโดนยาหม่องแล้วก็ยาหม่องเราจะ ขึ้นรานั่นเองจ้ะ สรรพคุณของหญ้าเอ็นยืดมีเยอะมากมายถ้าเพื่อนๆสังเกตในยาแก้ไอหรือลูกอมแก้ไอ แม้แต่ยาแก้ปวดบางชนิดก็จะมี หญ้าเอ็นยืดอยู่ในนั้นจ้ะเพื่อนๆสรรพคุณเขาบรรเทาอาการปวดเมื่อยจ้ะทาถูนวดได้